7 ท่านั่งอันตราย ปวดหลังไหล่ไม่รู้จบ จูเรแรตเอ็นจุด 20 ตุลาคม 66 วงเล็บเปิด 09:00 น. วงเล็บปิด Advertisement สนุก นั่งทำงานเฉยๆ ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะไม่ได้ใช้แรงงานอะไรที่หนักหน่วง แต่เชื่อหรือไม่ว่าการนั่งเฉยๆในท่าใดท่าหนึ่งนานๆอันตรายไม่แพ้ผู้ใช้แรงอื่นๆ เลยทีเดียว ยิ่งใครที่เป็นหนักถึงขั้นต้องทำกายภาพบำบัดกันเป็นปีๆ เสียเงินเป็นหมื่นๆก็มีท่านั่งอะไรที่ควรหลีกเลี่ยง มาดูกันค่ะท่านั่งอันตราย ปวดหลังไหล่ไม่รู้จบ 1 จุดนั่งไขว่ห้าง คิดว่าหลายคนน่าจะทราบกันดีกว่า ถ้านั่งไขว่ห้างอาจทำให้เราดูบุคลิกดี แต่เมื่อเราลงน้ำหนักไปที่ขาและเท้าข้างใดข้างหนึ่ง บวกกับโลหิตบริเวณขาไหลเวียนได้ไม่ค่อยดีนอกจากจะเมื่อยหนักกว่าแล้ว ยังทำให้กล้ามเนื้อสะโพก เอว หลัง ยาวไปถึงหลังศีรษะผิดรูป กล้ามเนื้อข้างกระดูกไม่สมดุล กระดูกชายโครงเกร็งรั้ง และอาจทำให้กระดูกสันหลังคดงอ เส้นประสาททำงานผิดปกติ จนไปถึงหมอนรองกระดูกเสื่อม หรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท ที่โรคยอดฮิตของชาวออฟฟิศได้ นั่งหลังค่อมพุงแอ่น นอกจากบุคลิกจะไม่ดีแล้ว การนั่งหลังค่อมยังทำให้กระดูกสันหลังงอ ยิ่งถ้าอยู่ท่าเดิมไปนานๆ โดยไม่ขยับเลย จะทำให้กล้ามเนื้อเกร็งค้าง เกิดอาการคั่งของกรดแลคติก จนมีอาการเมื่อยล้าตลอดเวลา และกระดูกคดงอผิดรูปถาวรได้ 3 จุด นั่งเบาะไม่เต็มก้น ลองสังเกตดูดีๆ หลายคนนั่งแค่ครึ่งเบาะ หลังไม่พิงเบาะ จึงเป็นเหตุให้หลังค่อมโดยไม่รู้ตัวนอกจากนี้ยังทำให้กล้ามเนื้อหลังทำงานหนักมากขึ้นเพราะฐานวงเล็บเปิดก้นวงเล็บปิด รับรองน้ำหนักที่ได้ไม่เต็มที่ 4 จุด นั่งขัดสมาธิสาวๆหลายคนชอบเอาขาขึ้นมานั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้ การนั่งท่าขัดสมาธินานๆอาจทำให้เป็นเหน็บชา เนื่องจากโลหิตไหลเวียนได้ไม่สะดวก และใครที่มีความเสี่ยง เช่นน้ำหนักตัวเยอะ อายุมากขึ้นหรือมีปัญหาเรื่องกระดูก การนั่งขัดสมาธินานๆยังอาจเป็นสาเหตุของอาการข้อเข่าเสื่อมได้ 5 จุด นั่งทับขาข้างใดข้างหนึ่ง ประเภทที่ยกขาขึ้นมา แล้วเอาขาอีกข้างทับขา หรือเท้าของตัวเองทำให้โลหิตไหลเวียนไม่สะดวกเหมือนท่านั่งอื่นๆ นอกจากนี้ยังเสี่ยงอาการกระดูกสะโพกและกระดูกสันหลังคดงอได้เหมือนกับท่านั่งไขว่ห้างเช่นเดียว เพราะความไม่สมดุลของขาทั้งสองข้างนั่นเอง 6 จุด นั่งยกไหล่ หลายคนไม่ทันสังเกตตัวเองว่าเป็นคนที่นั่งยกไหล่อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะคนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา สาเหตุที่ยกไหล่โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะตำแหน่งของเบาะเก้าอี้ และโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ไม่สัมพันธ์กันอาจจะเบาะเก้าอี้ต่ำเกินไป หรือโต๊ะอยู่สูงเกินไป จึงทำให้เวลาพิมพ์งานหรือใช้เมาส์ต้องยกไหล่ขึ้นมาเพื่อทำงานให้ถนัดมากยิ่งขึ้นเป็นสาเหตุของอาการปวดไหล่และปวดหลังเรื้อรังได้ 7 จุด นั่งพิมพ์คอมที่วางบนตัก หากมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องนั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กในขณะที่ไม่มีโต๊ะ หลายคนมักวางบนตักแล้วนั่งพิมพ์ และอาจจะนั่งอยู่ท่านั้นนานๆหากสังเกตดีๆ การที่แป้นพิมพ์และหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ต่ำเกินไปทำให้เราก้มลงมองจอคอม จนอาจมีอาการปวดคอ ปวดหลังโดยไม่รู้ตัว Shoulder ขีดล่าง Ache is talk ถ้านั่งเพื่อสุขภาพที่ดี บรรเทาอาการปวดเมื่อย ควรนั่งด้วยท่านั่งธรรมดา ขาปล่อยตรงตามสบายทั้งสองข้าง หลังติดเบาะเก้าอี้หากเก้าอี้มีที่วางแขนก็ควรใช้ ปรับความสูงต่ำของเก้าอี้ และโต๊ะทำงานให้ข้อมือกับข้อศอกอยู่ในระนาบเดียวกันไหล่กับข้อศอกทำมุมฉาก 90 องศา หากใครที่จำเป็นต้องนั่งทำงานนานๆสิ่งที่อยากให้จำให้ขึ้นใจคือ ควรเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆอย่านั่งนานๆหรืออาจจะเปลี่ยนท่านั่งบ้างก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นท่าไขว่ห้างหรือนั่งขัดสมาธิคุณสามารถนั่งได้บ้าง แต่ต้องอย่านั่งท่าใดท่าหนึ่งนานๆลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆ 15 20 นาที ยืดแขนยืดขา ลุกขึ้นเดินบ้าง ก็จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยบริเวณไหล่หลัง แขนหรือขาได้อย่างง่ายๆค่ะ ขอเสริมอีกนิด หากเราสวมเสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมง แต่รูปทรงสบายตัว ไม่บีบรัดขา สะโพก เอว หรือลำตัวมากเกินไป ก็จะทำให้เราเปลี่ยนอิริยาบถในการนั่งได้มากขึ้นลดปัญหาปวดเมื่อยได้เช่นกันค่ะ ขอขอบคุณภาพcolon istock ออกกำลังกายอย่างไรเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุด จูเรแรตเอ็นจุด20 ตุลาคม 66 วงเล็บเปิด 16:00 น วงเล็บปิด สนุก อยากออกกำลังกายเพื่อให้ได้รูปร่างสวยสมส่วนและกระชับฟิตเรียบก็ต้องเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยเผาผลาญไขมันได้ดี แต่ก็มีหลายคนที่ไปฟิตเนสทุกวันแต่น้ำหนักก็ไม่ยักกะลงห่วงยางหนาๆรอบเอวก็ยังคงอยู่อาจจะเป็นเพราะไม่ได้ออกกำลังกายในช่วงที่เผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดก็เป็นได้ Fat Burn Zone ช่วงเวลาที่การออกกำลังกายช่วยเผาผลาญไขมันได้มากที่สุดเคยลองสังเกตไหมคะว่า ถ้าเราปั่นจักรยานแบบกินลมชมวิวไปเรื่อยๆ กับลองปั่นจักรยานแบบปั่นสุดแรงเกิด ความเหนื่อยจะแตกต่างกันเยอะ หัวใจเต้นตุบๆ ช่วงที่เป็น Fat Burn Zone คือช่วงที่ออกกำลังกายหนักปานกลาง แต่ต่อเนื่องไม่เหนื่อยหอบมากจนเกินไป แต่ก็รู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้น ซึ่งมักจะพบเมื่อเราปั่นจักรยานเต้นแอโรบิกวิ่งว่ายน้ำและอื่นๆที่ไม่ใช่การยกเวทในความเร็วระดับปานกลางและจังหวะคงที่ไปสักระยะ อาจจะอยู่ที่ 5 30 นาทีแล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคน หากเริ่มออกกำลังกายหนักขึ้นจะเริ่มเป็นการ cardio ที่จะเริ่มเป็นการออกกำลังกายหัวใจ ซึ่งร่างกายอาจจะทนช่วงนี้ได้ไม่นานเท่ากับช่วง Fat Burn Zone ที่เป็นการออกกำลังกายระดับปานกลาง แต่ยาวนานกว่า สังเกตอย่างไรว่ากำลังออกกำลังกายช่วง Fat Burn Zone อยู่หรือเปล่า หากเป็นการออกกำลังกายช่วงปานกลาง หรือช่วง Fat Burn Zone จะมีความเหนื่อยในระดับที่พอจะยังพูดประโยคยาวๆ ได้บ้าง แต่รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นและร้องเพลงยาวๆ ไม่ได้ ทั้งนี้ต้องออกกำลังกายระยะนี้ให้ได้ 30 นาทีเป็นอย่างต่ำ เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆ หรือผู้สูงอายุ แต่หากเป็นการออกกำลังกายระดับ cardio ที่หัวใจจะเต้นแรงขึ้นมาก จะพูดได้แค่ประโยคสั้นๆ หรือเป็นคำๆหายใจถี่ขึ้นแต่ไม่ถึงกับหอบแหกๆอาจจะใช้เวลาน้อยลงเพียง 15 20 นาที เหมาะกับผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว หรือเป็นนักกีฬา ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนออกกำลังกาย ควรเช็คสภาพร่างกายตัวเองให้ดีว่าก่อนหน้านี้ทานอาหารมาเรียบร้อย มีพลังงานสำหรับออกกำลังกาย และพักผ่อนอย่างเพียงพอ วอร์มร่างกาย และ cool down หลังออกกำลังกายเสร็จ เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นลมหมดสติ หรืออาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นระหว่างออกกำลังกายค่ะ ขอขอบคุณภาพโคลอนอิสท็อกผิวแห้งเสียหลบไปด้วย 6 อาหารฟื้นบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นจากภายใน ปัญหาผิวแห้งมีโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหาผิวอีกมากมายตามมาได้ ดังนั้นสาวๆ คนไหนที่กำลังเจอกับปัญหาผิวแห้ง หรือผิวไม่มีความชุ่มชื้นเราขอแนะนำวิธีการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นและไม่แห้งกร้านด้วยการกินอาหาร 6 ชนิดที่มีส่วนช่วยในการเติมน้ำให้ผิวดังนี้ค่ะ 1. กล้วย กล้วย อุดมด้วยสารอาหารมากมาย เช่นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D ไนอาซินไทอามิน ไรโบฟลาวินสังกะสี ทองแดง เหล็ก แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ใยอาหาร และโฟเลต โดยสารอาหารมากมายเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวของสาวๆ ให้แข็งแรงสุขภาพดี ยิ่งถ้ากินเป็นประจำจะยิ่งช่วยให้ผิวมีความเปล่งปลั่ง ชุ่มชื้นและเรียบเนียน 2. อะโวคาโด อะโวคาโด อุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K โฟเลต และกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีความสามารถช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อของผิวหนังให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม พร้อมทั้งช่วยคืนความชุ่มชื้นให้เซลล์ผิว จึงทำให้ผิวของสาวๆมีความอ่อนนุ่มและริ้วรอยจางลงอย่างเห็นได้ชัด 3. แตงกวา แตงกวา อุดมด้วยวิตามิน A วิตามินซี วิตามินเค แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โฟเลต ฟอสฟอรัส สังกะสี ซีลีเนียม กรดไขมันโอเมก้า 3 และใยอาหาร ซึ่งแตงกวายังถือเป็นอาหารที่มีปริมาณน้ำสูงมาก จึงช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมากๆ นอกจากนี้ในส่วนของเปลือกแตงกวายังเป็นแหล่งของซิลิกา ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ กระดูกและกระดูกอ่อนอีกทั้งยังมีส่วนช่วยทำให้ผิวแข็งแรงมากๆอีกด้วย 4 จุดทับทิม ทับทิม อุดมด้วยวิตามิน A วิตามินซีน้ำ และแร่ธาตุหลากหลายชนิด โดยสารอาหารเหล่านี้ล้วนช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่เซลล์ผิว พร้อมทั้งยังช่วยรักษารอยแตกของผิวที่เกิดจากปัญหาผิวแห้งกร้านได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญทับทิมยังมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบและช่วยต้านอนุมูลอิสระ โดยสรรพคุณเหล่านี้มีส่วนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว พร้อมทั้งลดการระคายเคือง ลดการอักเสบ และลดอาการคันผิวได้ด้วยเช่นกัน 5. ถั่ว ถั่ว อุดมด้วยวิตามิน B วิตามิน E แมกนีเซียม ซีลีเนียม ทองแดง เหล็ก สังกะสี โพแทสเซียม แคลเซียม โปรตีนกรดไขมันโอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 6 และเส้นใยอาหาร โดยสารอาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยเพิ่มความเต่งตึงและความสมบูรณ์ให้กับเซลล์ ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนเลือด และช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่เซลล์ผิว 6. ปลา ปลา อุดมด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 และกรดไขมันโอเมก้า 6 โดยสารอาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยลดการอักเสบ ช่วยล้างสารพิษ และช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว ดังนั้นถ้าสาวๆ ต้องการให้ผิวมีความนุ่มน่าสัมผัส แนะนำให้หมั่นกินปลา เนื่องจากปลาถือเป็นแหล่งของสารอาหารที่ดีที่ช่วยให้เซลล์ในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง สาวๆ ที่อยากเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวที่แห้งกร้านหรือต้องการลดปัญหาผิวที่เกิดจากการที่ผิวขาดน้ำ แนะนำให้กินอาหารทั้ง 6 ชนิดนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นได้อีกครั้ง 5. ความเชื่อเรื่องลดน้ำหนักที่มักเข้าใจผิด 20 ตุลาคม 66 วงเล็บเปิด 00:18 น วงเล็บปิด สนุก หลังจาก work from home กันมาพักใหญ่ ตอนนี้หลายคนก็เริ่มกลับมาทำงานใช้ชีวิตประจำวันเป็นปกติ พร้อมกับน้ำหนักใหม่แบบ New Normal หลายๆคนเลยต้องการลดน้ำหนักให้ได้ไวๆ จะได้ผอมเพรียวก่อนกลับมาพบเพื่อนร่วมงาน นกจุดชวพลกิจหิรันกุล วงเล็บเปิดหมออาร์ตวงเล็บปิด และ พยอนกมลอินกองงามวงเล็บเปิดหมอออมวงเล็บปิดจากดร.วิแนะนำ5ความเชื่อสุดฮิตเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ยังเข้าใจผิดอยู่หรือเปล่ามาฝากเพื่อนๆชาวสนุกกัน 1 จุดสนใจแต่ตัวเลขน้ำหนักที่ลดลงมากกว่าวิธีการที่ใช้ลดเช่นอยากลด5 กิโลกรัมใน2 สัปดาห์โดยไม่สนใจวิธีการอาจจะทำให้เราลดลงได้เร็วก็จริงแต่น้ำหนักที่ลดอาจเกิดเพราะการสูญเสียน้ำและกล้ามเนื้อแถมยังเสี่ยงที่จะเกิดโยโย่อีกด้วยจะผอมได้ต้องงดแป้งจริงๆแล้วการจำกัดการทานแป้งอาจเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยในการลดน้ำหนักแต่จริงๆแล้วเราควรใส่ใจกับชนิดของแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่เรารับประทานมากกว่าว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวหรือเชิงซ้อนซึ่งการรับประทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นข้าวกล้องมันม่วงผักผลไม้ไม่หวานจัดทำให้เราสามารถรักษาระดับน้ำตาลได้นิ่งรู้สึกอยู่ท้องอิ่มได้นานไม่โหยมากในมื้อถัดไปทำให้เราควบคุมการรับประทานอาหารได้ดีขึ้นด้วย 3 จุดอาหาร low fat เป็นอาหารแคลอรี่ต่ำทำให้ผอมไวเวลาเจออาหารหลายชนิดที่เขียนว่า low fat ไร้ไขมันไขมัน 0% อาจจะต้องพลิกดูฉลากด้านหลังดูสักหน่อยว่าเติมน้ำตาลมาเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีขึ้นหรือเปล่าไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่าทานเพื่อควบคุมน้ำหนักแต่ได้น้ำตาลได้เต็มๆก็ได้หนัก 4 จุดเครื่องดื่มไม่ได้ทำให้อ้วนหรอกจริงๆแล้วเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนี่ละที่ดื่มแล้วได้น้ำตาลเข้าไปสู่ร่างกายแบบทันทีอาจจะทำให้รู้สึกดีแต่จะทำให้เราได้น้ำตาลส่วนเกินไม่อย่างไม่รู้ตัวดังนั้นถ้าจะลดน้ำหนักสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องลดน้ำหวานก่อนควรดื่มเป็นน้ำเปล่าชาดำกาแฟดำชาสมุนไพรไม่ผสมน้ำตาลหรือถ้าใครไม่ชอบรสชาติจืดๆของน้ำเปล่าลองฝานเลมอนลงไปสักซี่หรือแช่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ลงไปสักนิดก็จะทำให้รู้สึกชื่นใจได้ไม่แพ้น้ำหวาน 5 จุดกินน้อยอดอาหารจะได้ผอมไวการพยายามอดอาหารมื้อหนึ่งแล้วไปชดเชยมื้อถัดไปอาจจะทำให้เราไม่สามารถคุมความหิวในมื้อต่อไปได้หรือบางคนชอบทานจุจิกกินขนมชิ้นเล็กๆเพราะพยายามจะกินให้น้อยเข้าไว้แต่ขนมชิ้นนั้นอาจมีแคลอรี่ไม่ต่างจากอาหารมื้อหลักแถมยังให้สารอาหารต่อร่างกายไม่พอเพียงอีกด้วยซึ่งการอดอาหารแบบนี้ไม่ช่วยในการลดน้ำหนักไม่เหมือนกับการอดอาหารแบบเป็นเวลาหรือที่เรียกว่า intermittent fasting ซึ่งเป็นการลดน้ำหนักที่ดีวิธีหนึ่งโดยจะเน้นไปที่การกำหนดเวลาในการรับประทานอาหารให้ชัดเจนเป็นเวลาว่าจะทานแค่ช่วง 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นโดยยังทานอาหารครบมื้อและสารอาหารครบหมู่ดร.วิ 5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนักยาวทุกขอขอบคุณข้อมูลโคลอนนกจุดชวพลกิจหิรันกุลวงเล็บเปิดหมออาร์ตวงเล็บปิดและ พยอนกมลอินกองงามวงเล็บเปิดหมอออมวงเล็บปิดจากดอกทวิภาพโคลอนอีท็อก